สวัสดีครับ วันนี้ผมพาทุกท่านนะครับมางาน Grand Opening ที่ภาคอีสานนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ด เรามากับท่านประธานรัฐวิทย์ พิตรพิบูลภักดี ประธานบริหารบริษัท Perfect Life Network จำกัดนะครับ พอเรามาภายในโรงแรมแล้วใช่ไหมครับ ก็ดูตรงหน้าป้ายได้เลย ห้องประชุมของเราอยู่ที่ชั้น 6 ครับ กดลิฟต์ขึ้นไปชั้น 6 นะครับ พอมาถึงห้องประชุมแล้วเราก็เจอกับสาวงามท่านนี้นะครับ คุณกาญจนานะครับผม ท่านเป็น Miss Perfect Life 2567 นะครับ นอกเหนือจากนี้ยังพบเจอมหาเศรษฐีหลายท่านนะครับ ที่เดินทางมาร่วมประชุมในครั้งนี้นะครับ ทั่วทิศจากแดนอีสานเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสกลนคร มุกดาหาร ร้อยเอ็ด นครพนมนะครับ บึงกาฬนะครับ และท่านผู้นำใหญ่ของเรานะครับ ประธานคณะกรรมการนะครับ คุณเวชพลนะครับ ท่านก็เดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร มาให้กำลังใจพ่อแม่พี่น้องนะครับ ชาวอีสานทุกท่าน และคณะกรรมการอีกหลายท่านเลยนะครับ คุณรัตนาพรเทียมปานนะครับ ก็มาชี้ช่องทางความสำเร็จนะครับทำบริษัท Perfect Life อย่างไรให้ปลดหนี้ได้ภายใน 2-3 ปีนะครับ นอกเหนือจากนี้นะครับยังมีโค้ชปอมมี่นะครับ โค้ชไก่นะครับ โค้ชสุภชัยนะครับ แล้วก็โค้ชลักกี้นะครับ รวมถึงโค้ชซินีด้วยนะครับ อีกหนึ่งท่านที่เป็นบุคคลสำคัญนะครับ คุณกัญญาพันธ์เปี้ยมุกดาเลยครับ หรือว่าหมอเป่าของเราเบอร์1 Perfect Life เลยทีเดียวนะครับ ท่านก็มาให้กำลังใจพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยนะครับ ฟังบรรยายไปก็มีเสียงหัวเราะไปด้วยนะครับ นี่คือบุคคลสำคัญนะครับ นอกเหนือจากนี้ยังขาดคนนี้ไปไม่ได้นะครับ ท่านประธานรัฐวิทย์ พิตรพิบูลภักดีนะครับหัวเรือใหญ่ของครอบครัว Perfect Life นะครับ ก็มาให้กำลังใจพ่อแม่พี่น้องนะครับ ชี้ช่องทางรวยนะครับทำ Perfect Life อย่างไรนะครับผม และงานครั้งนี้นะครับจะจัดขึ้นไม่ได้นะครับ ถ้าขาดผู้นำใหญ่ของภาคอีสานอีกหนึ่งท่านนะครับนั่นก็คือโค้ชสุภชัยนะครับ เป็นตัวขับเคลื่อนนะครับงานครั้งนี้นะครับ และนี่นะครับคือผู้ที่ช่วยกันนะครับ คนละไม้คนละมือนะครับ ช่องทางความสำเร็จในครั้งนี้นะครับ งานสำคัญในครั้งนี้นะครับ Grand Opening ภาคอีสานนะครับ ก็ร่วมกันร้องเพลงเชื่อรักศรัทธานะครับ หวังว่าทุกท่านจะสำเร็จนะครับ ยิ่งเริ่มก่อนยิ่งสำเร็จก่อนนะครับ ยิ่งเป้าหมายชัด ยิ่งประหยัดเวลาเดินทางนะครับ หวังว่าเราจะพบกันในงานเกียรติยศของเวทีบริษัท Perfect Life นะครับผม และวันที่ 15 มิถุนายนนี้นะครับ เราจะมีการ Grand Opening ที่จังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับ ก็ไปร่วมกันได้นะครับ ท่านประธานก็จะมีของรางวัลแจกมากมายเลยนะครับผม เจอกันวันที่ 15 นะครับ งาน Grand ภาคอีสานก็ลุล่วงไปด้วยดีนะครับ บ๊ายบายครับ